มาแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะนี่เห็นไหมรักคุณแม่นะเดินขึ้นมายังต้องประคองคุณแม่ คุณแม่ทางด้านนี้นะคะนี่คุณแม่นะตอนแรกนึกว่าพี่สาวค่ะคุณแม่คุณแม่ยังสาวมากๆเลยนะคะเป็นยังไงคะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งว่ารู้สึกอย่างไรกับการเป็นตัวแทนของ Jubilee ที่บอกว่าเหมาะมากๆเลยของคอนเซ็ปต์คอลเลกชันใหม่ล่าสุด Stella Pola ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ถือว่าเป็นตัวแทนแห่งความรักในเทศกาลวันแม่เดี๋ยวเริ่มจากน้องมิ้นก่อนละกัน
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางจูบิลี่นะคะ ที่เลือกมิ้นกับแม่เป็นตัวแทนแห่งความรักเกี่ยวกับวันแม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ จริงๆมิ้นก็ได้ร่วมงานกับจูบิลี่มาตลอดก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะทราบมาว่าครอบครัวของคุณแม่กับน้องมิ้นเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยคุณแม่พอจะเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมคะว่ามีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไรคะ
ก็แม่เลี้ยงลูกนี่ก็แบบจะแบบ เลี้ยงแบบ เอ่อเปรียบเสมือนลูกเป็นแบบเหมือนทั้งลูกด้วยแล้วก็แม่จะเป็นเพื่อนกับลูกได้อะค่ะ
ค่ะ
คือจะพยายามทำความเข้าใจกับเขาตลอดอะค่ะ
ค่ะดีเนาะก็คือเหมือนเราก็สบายใจเป็นทั้งเพื่อนได้ด้วยเป็นทั้งคุณแม่ของเราด้วย
ใช่คือ ใช่ คือมีอะไรเนี่ยคือแม่จะเลี้ยงให้แบบมีอะไรเราพูดคุยกันตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเลี้ยงให้เป็นเพื่อนคือเขาไม่ได้ดุหรือไม่ได้ว่าแต่อย่างเดียวที่แม่ขอเลยคือไม่ว่าจะทำอะไรแต่ขอให้เป็นพื้นฐานคนดีของสังคมค่ะ
อืม อืมเนาะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะและสิ่งที่น่ารักมากเลย ทราบว่าตอนนี้น้องมิ้นนั้นเตรียมของขวัญไว้ให้กับคุณแม่ด้วยซึ่งก็คือบ้านหลังใหม่ใช่ไหมคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าบ้านนี้ไปถึงไหนแล้ว
ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม
ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ที่ใหญ่ที่สุดที่ที่เคยทำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองก็ถือว่าให้ทั้งแม่แล้วก็ให้ทั้งน้องๆแล้วก็คุณพ่อด้วย
ตอนแม่ฟังว่าลูกจะซื้อบ้านให้สร้างบ้านให้แม่รู้สึกยังไงคะ
ก็ภูมิใจนะคะที่แบบเออ เขาแบบหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ยแล้วเขาแบบคือไม่ไม่ไปใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยแต่เขาเอามาสร้างในสิ่งที่เออแบบทุกคนมาอยู่รวมกัน
อืม ค่ะ อืม
คือสร้างครอบครัวอีกฐานหนึ่งเพื่อให้ความมั่นคงในครอบครัวอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลักนะคะอย่างน้องมิ้นก็ทำงานเยอะมากเลยนะคะก็คงต้องมีวันที่เหนื่อยนะแบบว่าโอ๊ยถ่ายละครเดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายแบบต่อเดินแบบท่านอีกหลายสิ่งคุณแม่เวลาน้องเหนื่อยคุณแม่ให้กำลังใจน้องยังไงบ้างคะ
ครอบครัวมาก เอ่อเราก็พยายามกอดเขาอะนะก็คุยบอกว่าลูกเป็นไงบ้างถ้าเหนื่อยเราก็พักบ้างนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรหนูยังมีแรงอยู่หนูต้องทำค่ะหนูต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เราก็บอกว่าแต่ถ้าเหนื่อยหรือไม่ไหวจริงๆอ่ะบอกแม่คือ
ค่ะ ค่ะ
อันไหนที่เอ่อต้องการทำก็บอกไม่ต้องการทำก็บอกนะอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามคุยกัน
ค่ะ ค่ะมอบให้กำลังใจเป็นหลักเลยมีเรื่องไหนที่คุณแม่ประทับใจในน้องมิ้นมากมากที่สุดไหมคะ
ก็ที่ประทับใจก็คือเขาจะเป็น ลูกค่อนข้างจะแบบ เอ่อเป็นคนโตแล้วเป็นเหมือนเปรียบเสมือนพ่อแม่อีกคนหนึ่งของน้องๆนะคะเขาแบบว่าคือบางทีเราไม่ค่อยเข้มงวดกับลูกเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราเลี้ยงลูกแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ตัวเขาเนี่ยก็จะแบบว่าไปเข้มงวดกับน้องแทนเรา
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
คือความภูมิใจก็คือเขาเน้นครอบครัวเป็นสำคัญก็สิ่งนี้ค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออลูกเราอยู่อยู่กับครอบครัวมากมากกว่าสิ่งอื่นนะคะ
ค่ะ น้องมิ้นเป็นลูกคนโตป่ะคะ
เป็นพี่สาวคนโตค่ะ
เหมือนพี่เลยเลี้ยงน้องเหมือนเลี้ยงแบบลูกอ่ะจนเป็นแม่เออเป็นเหมือนเป็นแม่เลยอ่ะจริงๆนะแล้วก็ส่วนใหญ่
เนาะ จะเข้าใจเขา ดุกว่าแม่อีก
โอ้ดุกับแม่เหมือนกันเลยแล้วเราก็จะขออะไรแม่พี่บอกไปไปขอพี่หนิงไปขอพี่หนิงกลายเป็นว่าแม่
เออใช่เหมือนกัน
มีที่มีกระถางมีกันฝุ่น
แบบว่าเข้มงวดกับลูกคนโตมากกว่าแต่ว่าพอลูกคนเล็กหน่อยก็จะอ่ะตามใจ
โทษนะครับ วางนิดนึงนะครับ
อ่าใช
นิดนึงนะคะน้องมิ้นเองล่ะคะประทับใจอะไรที่สุดในตัวคุณแม่
่ จริงๆตั้งแต่แม่เลี้ยงมาคือตัวเราใกล้ชิดกันมาตลอดอะค่ะคือความรักความผูกพันที่มีให้กันคือแม่เป็นคนที่คนเดียวเลยที่มองตามมินแล้วรู้ใจว่ามือนี้อยากกินอะไรชุดไปงานจะชอบใส่แบบไหนหรืองานนี้งานนั้นเราต้องทำอะไรยังไงคือ
อืม
มองแม่ปุ๊บแม่จะโอเคพยักหน้าคือเอาเป็นว่าเข้าใจคือแม่เปรียบเสมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่โอเครู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะเพราะแม่เลี้ยงน้องให้เป็นแบบคนที่รู้ใจเราที่สุดเนาะวันแม่ใกล้จะถึงแล้วมีอะไรที่น้องมิ้นเนี่ยยังไม่เคยบอกแม่แต่ถือโอกาสบอกคุณแม่ตรงนี้นี่แหละ
อืมค่ะก็น้อยครั้งที่เราจะบอกรักกันเพราะว่าจริงๆเราอย่างที่แม่บอกว่าเราจะเลี้ยงกันเหมือนแบบเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสนี้ก็ขอบอกรักแม่วันที่นี้ค่ะ
น่ารักที่สุดเลยนี่ขนาดนั้นที่เป็นแม่คนหนึ่งนะมันเป็นอะไรที่ชื่นใจมากเนาะเวลาลูกบอกรักเรานะคะแต่ไม่ใช่เฉพาะความรักหรือว่าบ้านหลังใหม่ที่เตรียมให้คุณแม่ทราบมาว่าวันนี้น้องมิ้นแอบมีเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ด้วยพอจะบอกได้ไหมคะอะไร
เนี่ยค่ะก็เป็นของขวัญวันแม่นะคะที่ตั้งใจจะมอบให้แม่นะคะ เป็นกำไลข้อมือค่ะ
นี่แหละค่ะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะเซลาโคล่าน้องมิ้น มอบให้แม่ได้เลยค่ะ
เป็นเพชรเต็มร้อยนำเข้าจากเบลเยียมเลย
นี่อ่ะมอบเลยนะคะเดี๋ยวซีนนี้นิดนึงซีนนี้ให้เขาสองคนนิดนึงจะอ๋อซึ้งจังเลยดูสิ นั่งคุกเข่ามอบให้แม่เนาะ ฝั่งนี้นะคะ มองกล้องด้วยนะคะระหว่างมอบอ่า อ่ามองกล้องเลยค่ะขอเสียงปรบมือ